สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้แอดก็รู้สึกว่าไปทำงานมานะจ๊ะ ก็เลยกลับมาช้าสักเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ว่ารวบรวมข่าวแซ่บๆเนี่ยมาฝากในคลิปนี้กันทั้งหมดแน่นอนนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคสน้องลิซ่าที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ออกมาทำการโพสต์ ไอ จี Story หรือจะเป็นในส่วนของช่างแต่งหน้าน้องลิซ่าล่าสุดที่แต่งหน้าให้น้องลิซ่าของเราในงาน LVMH Watch Week นะจ๊ะ ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าระดับโลกก็ตาม หรือจะเป็นความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ หรือเกิดขึ้นแล้วเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ มาฝากกันในคลิปนี้ ถ้าฟังครบแล้วก็เราอัปเดตไปพร้อมกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ มาเริ่มกันจากเรื่องแรกกันก่อนเลยนะครับ เมื่อทางคุณโอมาเซเบอร์หรือเจ้าของผู้ผลิตเคสนะครับที่เขาชื่อว่า
Maison de Sabré.
นั่นแหละจ้า ตามที่อากูบอกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจากแบรนด์นี้เนี่ยมาโพสต์ถึงเคสที่น้องลิซ่าของเราเป็นข่าวลงใน ไอ จี Story ซึ่งจะเป็นการสื่อสารถึงหลังเคสน้องลิซ่าที่บังเอิญบังเอิญเผลอไผลไปนิดนึงนะจ๊ะ ถือแบบว่ากางแขนสุดมือแล้วก็เห็นคำว่า เอฟ เอ ติดอยู่ด้านหลังในส่วนของเคสมือถือในรอบนี้นะจ๊ะ ซึ่งแอดก็ขอไม่ขยายประเด็นแล้วกันเนอะก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าย่อมาจากอะไรบ้างนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> เขินไม่เขินยังไงก่อนนะจ๊ะ เราเนี่ยต้องปาณีในส่วนของเรือลำอื่นๆด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น ship น้องลิซ่ากับใครก็ตามเราก็ต้องอ่ะซอฟๆไว้ก่อนประมาณนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่ายังไม่ชัดเจนนะเนาะยังไม่มีการประกาศก็ปล่อยลอยคอไปก่อนนะจ๊ะหนึ่งกลุ่มนะเพื่อนๆนะ ส่วนอีกอันนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดมีการเปิดเผยตัวช่างแต่งหน้าระดับโลกคนนี้นะจ๊ะ ซึ่งเขาชื่อว่าคุณมิชาชาซาดา เป็นที่รู้จักผลงานโปรเจกต์รันเวย์ปี สองพันสี่ และ Artemis ปี สองพันสิบสี่ เธอแต่งหน้าให้กับน้องลิซ่าด้วยในรอบนี้ในงาน LVMH Watch Week ที่ไมอามี่นั่นเองนะเพื่อนๆนะ ซึ่งเขาก็เป็นชาวเลบานอนอเมริกันที่มีชื่อเสียงมากระดับโลกคนหนึ่งเลยนั่นเองจ้า ต้องบอกว่าแต่ละคนที่เขาแต่งหน้าให้เนี่ยดูสปอนดาราระดับโลกและน้องลิซ่าของเราก็เป็นดาราระดับโลกอยู่แล้ว ไม่ผ่านมือเขาสิแปลกจ้า เออโคจรมาพบกันเนอะสองคนระดับโลกแบบนี้นะจ๊ะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นที่พูดถึงในตอนนี้เพราะว่าทาง True เนี่ยได้ออกมาโพสต์อะไรบางอย่างให้บิงกรี๊ดกันบ้านแตกไปแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะเพราะเขาบอกว่าน้องลิซ่าของเรานั้นกำลังจะมาไทยเร็วๆนี้เพื่อมางาน meeting อะไรต่างๆ มาพบปะแฟนๆกันอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยนะจ๊ะแต่ก็แอบสงสารน้องลิซ่าไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้บินกลบมากๆนะจ๊ะบินไปไหนแบบเยอะมากๆเกาหลีเดี๋ยวฝรั่งเศสเดี๋ยวไทยเดี๋ยวไปฝรั่งเศสเดี๋ยวอเมริกาเดี๋ยวโอ้โหคือเยอะจริงๆนะก็แอบแบบเห็นใจเล็กๆน้อยๆว่าเออน้องลิซ่าจะมีช่วงพักหายใจบ้างไหมอะไรเงี้ยเราค่อยมาก็ได้นะจ๊ะพักสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรประมาณนี้ก็ว่าไปนะแต่ช่วงนี้คือบินแบบบินถี่บินยับยับเลยนะจ๊ะ อ่ะก็จัดไปนะจ๊ะส่วนอีกเบาะแสนึงที่แอดมาฝากกันก็คือ ไอ จี Story ของพี่อลิสของเรานั่นเองนะจ๊ะที่ไปปรากฏตัวอยู่ในงานปาร์ตี้ศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Spotify ที่ แอล เอ นะจ๊ะซึ่งก็อยู่ในสหรัฐอเมริกาก็มีความเป็นไปได้นะที่คนจะสงสัยกันว่าจะพาน้องลิซ่าไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าแต่เขาเนี่ยก็ชอบอัพ ไอ จี แบบถ่ายสถานทงสถานที่อะไรเงี้ยไม่ค่อยถ่ายคนสักเท่าไหร่นะจ๊ะก็ถ้าเกิดน้องลิซ่าไปก็เป็นเรื่องไม่แปลกเหมือนกันเพราะว่าเป็นลูกรักของ Spotify ที่เพิ่งรับเหรียญ Billions Club แต่พอมีการเขียนว่าเป็นศิลปินหน้าใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่น้องลิซ่าไปร่วมงานแบบโดยตรงขนาดนั้นเพราะว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยขึ้นทำเนียบเป็นศิลปินระดับโลกไปแล้ว แต่ก็ยังหน้าเด็กกันอยู่นั่นเองจ้า เออส่วนอีกอันนึงนะจ๊ะเป็นภาพที่คนเนี่ยเพิ่งมาปล่อยหลังจากเจอน้องลิซ่าผ่านไปสองเดือนแล้วเขาก็มาโพสต์ความประทับใจที่ได้เจอน้องลิซ่าในครั้งนั้นก็เลยจะเอามาอ่านให้ฟังในคลิปนี้กันด้วยนั่นเองครับโดยดูเหมือนว่าแฟนคลับในครั้งนี้จะเป็นชาวจีนนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าในที่สุดเนี่ยฉันก็ได้สามารถแบ่งปันสิ่งนี้ได้สักทีนะเพราะอัดอั้นเก็บมานานอันนี้เพิ่มเอง <laughs> เขาบอกว่าเขาเนี่ยเจอน้องลิซ่าที่ปารีสเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วก่อนวันคริสต์มาสวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเสียงของเธอตอนพูดภาษาอังกฤษเนี่ยคือฉันฟังแล้วเหมือนเพลงที่ติดในหูของฉันไปตลอดเลยนะช่วงเวลานี้เนี่ยจะฝังอยู่ในใจตลอดไปอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะซึ่งก็ไปประจวบเหมาะกับโพสต์ที่น้องลิซ่าเนี่ยเคยโพสต์ชุดนี้ไปแล้วบน ไอ จี ส่วนตัวนั่นเองจ้าอ่ะก็เอามาฝากกันประมาณหวังว่าจะทันชุ่มปอดเพื่อนๆทุกคนนะยังไงวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะรอน้องลิซ่ากลับไทยเร็วๆนี้เด้อ